อ้าวแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ประพรก็ได้เดินทางมาฮอดอาเฮือนของน้องเอิญแล้วเนาะเฮือนของพ่อเลี้ยงใจดีแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะเฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องนี่เด้มื้อนั้นประพรก็สอบถามเพิ่นอยู่หันแหละเนาะมาคิดว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็อยู่เฮือนจบเจือเนาะเพิ่นก็มาแต่ดำนาแซงเพิ่นว่าเพิ่นกำลังอันพักเทาะพักเที่ยงนะพอเพิ่นมาแต่ดำนาแซงเนาะพี่น้องซึ่งบ่พรก็จะพาพี่น้องเบิ่งบริเวณแถวนี้ไปก่อน
ห้าโมงคนละเจ็ดร้อยทั้งเถอะเฉพาะแต่เครื่องในเครื่องสี่นะคนละสองคนละ
เป็นเฮือน
ยังไม่ได้ไล่
ทรงเก่าเนาะพี่น้องก็หลังใหญ่ได้โอ้เฮือนมันหลังใหญ่นะพี่น้อง
นะเฉพาะเครื่องใน
สำหรับอยู่ตามเขตแถวนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วเฮือนหลังซำนี้เนาะ
สี่พันละพันสี่พันห้าพันมะฮูอีกสามสองห้าหกห้าหกเจ็ดแปด
นี่เนาะเฮือนเพิ่น
แปดแล้วนี่แปดพัน
ส่วนทางล่างก็จะเป็นเฮือนครัว
โอ้ยบ่ถ่ายบ่แม่ห้างนั่งมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขึ้นอันมาแต่เฮ็ดเวียกบ่อันนั่นบ่บ่ช่วยเหลือบ่คนบ่มีผัวอันนี้ก็บ่มีเมียอันนี้ก็บ่มีผัว
แม่นบ่
ก็แม่นนั่นแหละ
สบายด
อันผัวหามีมีหลายผัวหาบ่มีผัวเฮ็ดเวียก
ี มาแต่ดำนาบ่
มาแต่ดำนาแซง
อื มเฮ็ดนาแซงเนาะหมู่บ้านแถวนี้
เฮ็ดอะไรนาแซงมากระโพดมาถั่วมาแตงเอาหมด
ปลูกเบิด
แต่ว่าบ่หัง
พอได้กินบ่
เออ
สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และกับ Facebook Fanpage บ่าว Phon Studio เนาะสบายดีอ้าย
สบายดี
อ้ายเพิ่นว่าค่อยถึกเมียทิ่มเนาะพี่น้องเลี้ยงลูกคนเดียวและบ่าวพรก็จะมาสอบถามที่ไปที่มาจังไดเมียจังทิ่มหั่นนะเนาะอันอ้ายขออนุญาตถามเจ้าชื่อจังใด
ชื่อวันไซ
ชื่อวันชัย
วันไซวอนแฟนบริวันไซหยังขมือนี่ค่ะ
อ๋อวันไซน้อยเพชรนาสาร
วัน วันไซน้อยเพชรนาสารหมอลำเลือง
เป็นหมอลำเรื่องบ่
โดย
เป็นลำเรื่องเป็นลำคณะได้อ้าย
ก็คณะ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วแต่เขาเชิญไปแล้วก็ไป
แล้วแต่เขาเจ้าจ้าง
อืม
อืมและอ้ายนะเลี้ยงลูกคนเดียวบ่
แม่
ลูกหัดผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งจักปีแล้ว
ผู้หนึ่งสิบเอ็ดไปบวชแล้ว
ผู้ที่ชองเด้
ที่สองอยู่นะ
เมียน่ะเฮ็ดได้จังเลิกลากันเมียน่ะไปไทยบ่อ้าย
ไปไทย
โอ้ไปไทยจักปีแล้วจังเลิกลากัน
ไปสองปีกว่า
สองปีกว่า
แม่
แล้วฮู้ว่าเพิ่นเอาเมียผัวใหม่
พี่มาอยู่หลังกล้องพี่ก็จะไปอยู่หน้ากล้องเขา
โอ้เขา ผิดปกติเด้โทรไปก็บ่รับสาย
และเจ้าคือปล่อยให้เมียไปทำงานคนเดียวเหตุผลเป็นจังใดอ้าย
ที่จะฟังมันบอกว่า
โอ้ยก็ย้อนทุกข์ยากนี่แหละอยากได้เฮือนได้ซานให้ลูกว่ะ
ก็คล้ายแบบว่าเจ้าหาเลี้ยงลูกท่าอยู่บ้าน
แม่น
แต่เมียปล่อยไปทำงาน
แม่น
นอนพังแล้วว่าเลิก
อื ม
แรกก็ว่าอันคำเจ้าบ่ไปแล้วข้อยสิไปเอง เพิ่นว่าเจ้าบ่ไปเจ้าเลี้ยงลูกข้อยสิไปเองว่ะ
แล้วคือบ่แล้วคือแบบบ่ไปนำกันซะอายเป็นจังไดนะ
พัดค่าลูกน้อย
โอ้คาลูกน้อย
แม่น
เพิ่นก็เลยปล่อยลูกน้อยให้เจ้าเลี้ยง
แม่น
พอผ่านไปจากปีเพิ่นจังมีสามีใหม่
เขาว่าเป็นหยัง
สองปีกว่า
สองปีเปล่าสองปีกว่า
แม่น
จะโทรไปแล้วเพิ่นบ่รับสายบ่
บ่
เนาะพี่น้องอันนี้บ่พรก็เห็นหลายๆเคสเนาะ หลายๆเคสเลยแหละ
ยำอะไร
ผัวเลี้ยงลูกอยู่บ้านเมียไปมีผัวใหม่ อ่าเมียเลี้ยงลูกอยู่บ้านผัวไปมีเมียใหม่ซึ่งหลายเคสนะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้วบ่พรอยากพากบ่นี้นะพี่น้องถ้าคนใดที่แบบว่า ปล่อยให้เมียอยู่บ้านบ่ผัวอยู่บ้านบ่แล้วก็ต่างคนต่างไปทำงานหั้นนะอันนี้จากที่บ่พรเห็นหลายคู่หลายคนจากที่พรสังเกตตัวจริงนี่ส่วนหลายจะ มีการเลิกลากันนะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วถ้าว่าผัวเมียคนใด แบบว่าอยากอยู่นำกันนานๆก็ต้องไปนำกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็อันนี้บ่พรแสดงความคิดเห็นในมุมมองของบ่พรน่ะนะแต่จากที่บ่พรสังเกตก็เห็นเป็นแบบนั้นเนาะและหลังจากที่ฮู้ว่าเมียไปมีผัวใหม่นี่อ้ายก็ตัดสินใจได้บ่
ก็ค่อยๆไปนี่แหละเนี่ยว่า
ค่อย
แต่ตอนนี้ก็ลืมแล้ว
ๆลืมละสองปีแล้วเนาะ
แม่น
โอ้
เงินบอกว่า
เมียน่ะคนบ้านเดียวกันบ่อ้าย
คนบ้านนาประเคน
เมืองหยังล่ะ
เมืองวิละ
โอ้ไกลเนาะ หลังจากได้ฮู้ข่าวแล้วเจ้าก็เลิกลาเลย
แม่น
ตัดสินใจได้เลยเนาะ
แม่น
ซึ่งเมียน่ะก็ได้แต่งดองแต่งหยังกันเรียบร้อยแล้ว
แต่งเรียบร้อยหมด
อืมขอมาเฮือนเนาะเมียเจ้าไม่ใช่จะเฮือนเจ้าอ้าย
พอมาเฮือน ทางออกโรงเรียน
ทางออกแล้วเจ้ามายังจะมาลิ้นบ่นี่
มาเฮ็ดนาแซง
มาเฮ็ดนาแซงน้ำอ้ายนี่แหละ
น้ำบ่าวลา
ไผอายเจ้า
บ่ลา
เฮ็ดนาแซงนำกันกับบ่าวลา
ลูกเอื้อยลูกน้อง
อืม
แม่เพิ่นเป็นเอื้อยแม่ เป็นป้า
เนาะพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดนาแซงน้ำอัน อ่าพ่อเลี้ยงใจดีนั่นแหละเนาะก็คืออ้ายที่พ่อเลี้ยงที่เป็นน้องเอิญนั่นแหละก็คือก็คืออยู่หมู่บ้านเดียวกันเนาะ
บ่ลาอ้าย แม่
อ่าก็เป็นจะเป็นน้องเรา
ลูกเอื้อยลูกน้อง
ลูกอ้ายลูกน้อง
เป็นหมอลำนำกันไปลำ
แม่
จังพ่อบ่พรเห็นเอ้า อ้ายคือคือเราเป็นคนออกเกย์ออกกระเทยคือคือคือได้เมียอย่างประมาณนี้เราเป็นนักร้องบ่
แม่
เราก็เป็นบ่
เป็นหมอลำเป็น
เป็นกัน
โอ้บ่พรเราก็ฮู้จะพอเห็นเราขีดคิ้วขีดหยังนี่
เพราะว่าสิเขียนบ่เป็นก็เลยเฮ็ดให้โค้งมันไว้หั้นนะ
แสดงว่าเฮานี่ก็เป็นหมอลำแล้วก็
ยามเราไปแต่งมันสิง่ายกว่า
อ๋อ อันนี้ไปซักคิ้วถาวร
แม่น เพราะว่าเราเวลาเราไปรำเราแต่งมันเขียนบ่ค่อยเป็นหั้นนะคือเราไปแตะแต้มเอาจักหน่อยให้มันดำหั้นนะ
อืม อืม
เนี่ย
จะพ่อแปลกๆอยู่เห็นอันอ้ายอันที่พ่อเลี้ยงเอาใจดีแล้วพี่น้องอะไรบ่พรว่าเพิ่นเป็นกระเทยบ่อันนี้ขออนุญาตเว้านะพี่น้องก็ที่จริงแล้วเฮาก็ฮู้เนาะเพิ่นเป็นหมอลำเจ้าก็ลำเป็นบ่
ลำเป็น
เป็นอยู่
เอาจากกรนะน่าจะ
เอาจากก่อนนะไอ้วัน
มีแต่เพลงเจ้าของหั่นแหละคอยน้องขึ้นถิ่นจำพร
โอเคอ้ายพร้อมร้องให้ฟังแล้วบ่
<laughs>
อืมอยากฟังเสียง
ไปอยู่ไสน้อล่ะคือบ่กลับมาบ้านเฮางามงอน หลายปีที่ตัวน้องจากจรละถิ่นจำพรลืมบ่อนบ้านเฮา เจ้าจากนาลาถิ่นไปหากินอยู่ถิ่นแดนไกล ตั้งแต่วันน้องจากไป หูบ่ไผ เฝ้าคอยห่วงหา ตัวอายและพ่อแม่ของนางเฝ้าคอยทางวันน้องกลับมา หลงเพลินอยู่ไสนอลาคือบอกกลับมาบ้านเฮาจำพร เสียงไอ้วอนวอนห้องเอิ้นหาน้องอยู่ทุกเช้าค่ำ หัวใจอายนี่เป็นห่วงนำย่านทลามลงแสงนีออน หรือมีอาเซียเงินหลายดึงหัวใจเจ้าจึงลืมบ้านบอนเลยบอกกลับบ้านเกิดเมืองนอนลืมถิ่นจำพรลืมบ่อนบ้านเฮา
โอ้แลกก้อนลำเรื่องอ้ายก็เป็นบ่
ก็พอได้อยู่
เอาดูสักท่อนหนึ่งอ้าย
โอ้ย ละโอ้ย โอ้ย ละเพิ่นว่าเสียงเอ้ยเสียง ละเพิ่นว่าเสียงดัง กอง เป็นทำนองกองมา ใส่ ละแฟนเอ้ยแฟน ละผู้อยู่เหนือนออยู่ใต้ มาฟัง อาย ผู้โอลามมาโอเดละแฟน โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ยนา
สวดสวด
เพิ่นก็ไปร้องตามงานหมอลำ
นี่ได้แม่ต้าจะก็มานั่งเบิ่ง
ส่วนหลายเนาะ
เดือนหน้าที่ได้ออกงาน
แม่ต้านี่ได้นี่ หน้าจอแล้วนี่
ออกงานทางใดนะ
นนทางน้อยนี่
นู่นทางน้อยนี้งานลำเรื่องบ่
โดย ลำเลือง
ส่วนหลายอ้ายไปนะอ้ายไปในวงดนตรีเคยไปบ่
วงดนตรีบ่ค่อยได้ไปดอก
มีแต่ไปทางวงลำเรื่อง
แม่น
ก็เจ้าให้ค่าค่าจ้างไปเท่าใดอ้ายขออนุญาตถาม
มันก็แล้วแต่ว่าเขาจ้างหลายก็ห้าหกแสน เขาจ้างหน่อยคือละแสนสองแสนแบบซี่
อืม ก็โอเคแหละเนาะไปร้องบ่ได้ฮอดเบิดคืนแล้วว่า
โดย เมื่อคืนสอดแจ้ง
อ๋อเบิดคืนสอดแจ้ง
โดย
ก็ถือว่าเนาะบ้านเฮาก็ส่ำนี่แหละเนาะพี่น้อง
โดย
ก็ส่วนหลายก็ วงวงลำเรื่องนี่อ้ายไปวงใดแหน่หรือว่าถูกวงเลยบ่
ก็มีอัน น้องใหม่ขวัญใจไสภูทอง แล้วก็ดอกฟ้าดาวดวงใหม่ขวัญใจไสภูทอง แล้วกันสามไอ้น้องดอกแก้วทิพย์ตะวันบันเทิงศิลป์กับบางที่คนใต้เพิ่นก็เอาไปนำแล้วก็ไปน้ำเพิ่น
อืมในใจนะมักแบบนี้บ่อ้ายจังได้ไปเป็นแบบนี้
แม่น มากใจมาก
มีคนชวนบ่
ก็ที่แรกก็บ่มีดอกวันนี้อ้ายเพิ่นแนะนำใหม่ ผมเมื่อก่อนก็ทำงานอยู่คาเฟ่อยู่กรุงเทพ
โอ้
ก็เลยกลับมาอยู่บ้านมัน
แต่ตอนนี้หาอ้ายเนี่ยยังบ่ทันมีครอบครัวใหม่บ่
ย่าแหละ
ย่าแล้ว
โดย
บ่อยากเอานึงแล้วบัดนี้
บ่ สิเลี้ยงลูกให้ใหญ่แล้วอย่า
อ้าวในใจบ่คิดบ่
บ่คิดอะไรคู่มื้อนี่
โอ้
ขออยู่กับลูกพอ
เจ้าอายุจักปีแล้วอ้าย
สี่สิบเก้าปี
สี่สิบเก้าแล้วบ่นี่
แม่น
ปอบ่พอคิดว่าอายุสามสิบกว่านะ
สี่สิบเก้าปี
สามสิบหก สามสิบเจ็ด
บ่สี่สิบเก้าปี
อ่ะคือยังหนุ่มอยู่เนาะ
บ่ได้ของพวกนั้นนะนะ พวกที่เขาเล่นกันบ่เคยเล่นจักเทื่อ
ฮะ พวกเล่นยาเล่นหยังบ่เคยเล่น
บ่
บ่นะคนบ่เล่นก็ยังเฒ่าได้บางที หรือว่าเจ้าเป็นคนอารมณ์ดีบ่เนาะ
ก็ไปเรื่อยๆมีงานเขาหาแล้วก็ไปม่วนไปตื่นนำเขาแบบสิ
เต้นเต้นบ่ละวงละเบง
เต้นคือการ ยามดองยามเขามาหาแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้
สี่สิบกว่าปี
แม่น
ปอเนาะพี่น้องบ่พรก็ตกใจเลยคิดว่าเพิ่นอายุสามสิบกว่าปีเบิ่งลักษณะแสดงว่าเพิ่น
เจ็ดสิบสามเกิดเจ็ดสิบสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ฮะ มันก็ร้อยเจ็ดสิบสามมันเกิดนะพี่น้องลองไปหลบคูณเอาเนาะแต่ว่าเมียเนี่ยบ่เอาแล้วเนาะบัดนี้
บ่ และบ่จะมาเป็นภาระต่อไปว่าลูกใหญ่แล้ว
ลูกใหญ่แล้วก็หย่าเลย
แม่น
ก็ดีที่เจ้าบ่คิดเนาะ
พออยู่กับลูกอันนี้ก็เลิกมาเป็นสิบปีแล้วนะ ผู้อ้ายก็ได้
ผู้อ้ายก็เลิกเป็นเลิกสิบปีแล้ว ผู้อ้ายกับเมียไปเอาผัวใหม่เนาะ
สิบปี ผัวใหม่
คือคือกันเนาะแต่เคยมีบ่ผู้สาวมาจีบมาหยัง
ก็ไปก็มีอยู่นะ
มีบ่
มีบางทีกับพวกหมอลำนำกัน
ที่เขาอยากจีบเจ้านี่เนาะ
แม่น
เจ้าก็บ่พร้อมบ่เลย
แต่มีแต่บอกว่าบ่ต้องมาคิดจังหันจังซี่คิดว่าเอ้ยว่าน้อง
อ่า
คือพวกข่อยมาลองมาลำถึงเวลากลับมาหาครอบครัว เพราะว่าไปลำสมมุติไปลำแถวนาสองนาสามมื้อเช้าก็ลงเวทีแล้วก็กลับมา มานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดให้ลูกอยู่ทางพี่
อืม
คือไปลำก็เอาน้องมาอยู่นี่ มาอยู่นำน้องเอิญนี่แหละให้อยู่กันน่ะสิ
โดย โดย
ก็พากันไปสองไอ้น้องก็พากันไป
โดย
คือลงจากเวทีแล้วก็พากันกลับมาสองคนมานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกหาอยู่หากิน
อืม ก็หิวอยู่หิวนอนก็อดทนนั่นแหละเนาะอ้ายเนาะ
แม่น บางวันได้นอนชั่วโมงหนึ่งแบบที
อืม
ก็ต้องตื่น มาหาอยู่หากินให้ลูก
โดยสมมุติว่าวงลำเรื่องเพิ่นไปงานน้อยๆเพิ่นก็ไปน้อยๆเนาะ
แม่น
บางทีก็กางเต็นท์แล้วก็ร้องใน เดินแม่นบ่อ้าย
แม่นเคยคือกันนะ
อืม
แต่นี่ก็ เพิ่นจ้างมาเพิ่นก็ให้ไปของเอาเวทีมาจากแถวเมืองไชภูทองพุ่นแหละนี่ก็ได้ ก็บ่ได้จ้างแพงดอก สิบสามล้าน
สิบสามล้านกีบ
แม่นแต่เอามาแต่
วงก็ใหญ่เติบบ่อ้าย
ก็เอามาใหญ่คือกันนะเพราะเอามาแต่ใต้นั่นดึงนางเอกพระเอกมาแต่ใต้นำผู้ละล้านสองล้านสามสี่คนก็หมดแล้ว
อ๋อ เจ้าของวงเนาะ
แม่นแล้วก็เฮาเอามาเสาเวทีเขาอีกก็ห้าล้านห้าแหละเงินสิบสามล้านนะ
อืม
ก็สิได้บ่เกินพุ่นละสองแสนหมดเท่านั้นแหละ
เอาแต่ว่าบ่ได้มีเจ้าของวงนี่นี่นี่บ่
บ่
มีแต่ไปเช่าเอาดนตรี
แม่น
หมายถึงว่าชุมเจ้านี่เป็นคนไปหาเช่าเอา
แม่น
แล้วก็ผู้นี้อ้อหมายถึงว่าต้องไปร้องไปรับงานน่ะสิบ่อ้าย
แม่นแม่นเขารับงานแล้วก็ติดต่อเวทีบัดนี้แม่น
อ่าฮะ อ๋อส่วนลายลำเรื่องมีแต่เป็นแบบนี้บ่อ้าย
แม่น เพราะมัน
บ่มีแบบว่าเป็นวงตัวเองขึ้นมาโดยเฉพาะแบบมีคนหนึ่งเป็นเจ้าของวงแหละแค่เอาชุมเจ้ามาร้องมาหยัง
บ่มันสิยากพวกอันคอนวอยนี่แหละคนเก็บเวทอกเวทีมันยากตรงนี้
อ๋อ
อืมมันยาก อันนี้คือเฮาจ้างแล้วเฮาลำแล้วเฮาก็คือเมื่อไผเมื่อมันโลด
แบบว่าเขาเจ้าของวงเขาเก็บเอาเอง
เก็บเอาเอง
โอ้ง่ายไปอีกแบบเนาะ
แม่น
โอ้ แต่ว่าเจ้าของวงเขาเสพเขายังเขาก็เฮ็ดให้เบิดบ่
เฮ็ดให้หมด
เวทงเวที
เขาเฮ็ดให้หมดเลย เขาเวลามันเสพสดก็สิมันราคาหนึ่งแปดล้านกว่าเสพสดนะพัดบอกเอามาบ่ไหวอันนี้มันเขาจ้างเขาก็สิบสามล้านเอง
อืมเขาก็เบิ่งตามงบตามกันน่ะเนาะ
แม่น เพราะเขาจ้างหมอลำใต้มันมันก็แพงคือกัน
อ๋อคล้ายๆไปเช่าดนตรี
แม่น
ดนตรีเขาจ้างเท่าใดเขาก็เอาตามนั้นเขาก็ไปลอง
แม่น
ก็หารกันกับคนเรือสองสามแสน
ประมาณนั่นแหละ
ถ้าเอาเอาเอาตัวดำเรื่องนี่จักหนึ่งคนสองคนบ่ได้บ่บ่ไหว
มันกับมันลำเรื่องมันต้องใส่หลายคน
โอ้เวลาแสดงนะบ่
แม่น
อ๋อ
หน่อยแล้วเขาก็เว้า ว่าหมอลำมันคือมันหน่อยแท้แบบว่า
เขาจะเบิ่งหลายๆคน โอ้
เขาก็ต้องเอามาให้มันเต็มที่ให้เขาได้หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหั้นนะ ขอแต่ให้ในวงมันมีชื่อเสียงแบบนี้
อ๋อ และชื่อวงได้สะอ้ายชื่อวงนี่เป็นไผเป็นเจ้าของแล้วมันหรือว่ารวมกัน
รวมการเพิ่นตั้งชื่อให้คณะสามไอ้น้องดอกแก้วทิพย์ตะวันบันเทิงศิลป์
ก็คือ บ่ได้มีตัวตนก็คือแบบชื่อซื่อๆ
ก็มีสามคนนี่แหละก็นี่กับอ้ายใหญ่อยู่เมืองไซภูทอง
ชื่อวงเจ้าชื่ออะไรก็
คณะสามไอ้น้องดอกแก้วทิพย์ตะวันบันเทิงศิลป์
อ๋ออันนี้คือชื่อวงลำเรื่องเจ้าเลย
แม่น
ถ้าว่ามีคนอยากติดต่อเนี่ยเจ้ากะ มาลงกันได้เลย
แม่น
โอ้ น้องพี่น้อง ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่สนใจลำเรื่องก็สามารถติดต่อได้เนาะ
แม่น
ก็คือเพิ่นจะ ไปร้องไปรำซึ่งตัวแสดงหรือว่าอีหยังเพิ่นก็จะเอามาเองเนาะจะติดต่อหา
แม่นติดต่อมาทางใต้แน่สมทบกัน
ถ้าว่างานใดมีลำเรื่องอยู่ฝั่งลาวนี่คือคนจะหลายหลายนะเป็นพิเศษนะพี่น้องถ้าว่าบุญแต่ละปีนี่อ่าได้ลำเรื่องมานี่คือสุดยอดกะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ได้มาสอบถามอ้ายนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็
แม่น
ถึกเมียป้าก็เลยอันสอบถามเพิ่นแล้วบ่พรก็เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอันลำเรื่องนะ ก็เลยสอบถามเนาะเอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะจังใดใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่พรเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะให้
แม่น
สู้ๆต่อไปเพิ่นก็ถึกเมียถิ่มเนาะเอาละอ้ายบัดนี้บ่พรสิขอตัวลำลาเด้อ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าโอกาสในสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้ออ้าย
โดยโดยโดย
สบายดี
โดยโดยโดย
สบายดีทุกคน ถ่ายรูป